ใต้ใต้หน้ารถไฟแล้วเนี่ย
โอ้ ได้ก็ได้
เออเนี่ยเนี่ยรถไฟมาแล้วนู่น รถไฟรถไฟกลับตัวมาเลยเห็นไหม กลับตัวมาไอ้น้องลงเลยเออ เห็นไหมนี่ตู้ทับนี่นี่ตู้ทิ้นกานี่ก็เด็กก็ควักก้องก็ได้ลังกันได้แบบนี้นี่เห็นไหม
บ่ใต้ตู้
นี่นี่บ่อใต้เลยนี่บ่อใต้เลยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยวัวรถไฟนู่นวัวรถไฟ
บ่ใต้น้ำมันเลย บ่ใต้เลย
นี่นี่ใต้อยู่ใต้อยู่ เออ อ่า
บ่ลงไปแล้วลงไปแล้ว
no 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 ก็ไปต่อนู่น
เย้เย้เย้
no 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 ก็ต่ออยู่นะก็ต่ออยู่ อืม อ่า
โอ้ลงลงไปแล้วลงไปแล้วออกมา
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงเนี่ยโน่โน่ก็แบบรถตัวรถไฟอยู่โน่นลูก เห็นไหมเห็นไหม
โอ้
ครับ
ตู้ บ่บ่ บ่เนี่ยเดี๋ยวต้นนู่นแม่แม่ป้าน้องแก้ไปแล้ว
เออ
ตอนน้องตัวเนี่ย ไปไปเร็วๆก่อนเดี๋ยวมันก็แตก
ไม่ต้องกลัวมันไม่กระเตก
พอทำไมมันเสียงดังขึ้น
อืม นี่มันตอดวัวเลยล่ะตอดวัววิ่งมาเลยล่ะนี่ได้ตอดวัวล่ะ
พอตอนรั่วไปทำอะไร
ตอดวัววิ่งไปกลับไปทางโน้นเดี๋ยวไปหลับต่อทางโน้นเดี๋ยว
มาเร็ว
โน่นไปทางโน้นแล้วโน่นหลบเดี๋ยวไปกลับวัวแต่เดี๋ยว ครับ นี่มานี่มานี่มานี่นี่ทางนี้ นี่
อ๋อ
น้องมาเร็ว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 
อ๋อ
อืม
ตอนรั่วทำไมอ๋อฮะ ฮะปอ
ฮะ
ตอนรั่วทำไม
ตอดวัวไม่แต่ไม่เลยนี่ตอดวัวแต่เดี๋ยวไปตลาดวัวนี่ รับประตูนี่กับ
ปออย่าบัง
โอ้ยด้านรอกันเลยเม็ด รถไฟ ทั้งมาเร็วมามาลงมา
พอตัวเดียวมันก็แตก
นี่ไม่ก็กลัว น้องไปดูมันนุ่มนุ่มมันไปนี่หรอมัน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 ไปดักนอกเลยไหม ไปดักนอกนู่นนู่น ขึ้นไปเลย เห็นไหมมันไปดักนอกเลยไหม มันมันกลาดไปแล้ว
มันการมันจระเข้
เออ
พอใต้วัวไปเลย
นั่นนั่นนั่น นั่นก็รถไฟอยู่
เวียลงไปแล้ว
ครับ
ไปแล้ว ตำรวจน้องบ่าวของผมขึ้นมาแล้ว โอ้ยเร็ว
แต่ว่าอะไรเบื่อ
อืมก็บอกว่าขึ้นได้แล้ว
อืม นั่นเดี๋ยวเขาออกเลยเดี๋ยวแรงบันนี้นะก็ยอกแล้วเนี่ย เนี่ยก็เดี๋ยวก็ยอกแล้วเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
เดี๋ยวยอให้ไฟออกก่อนนะ
ครับ โน มันมีความสุขนัดเลยอะวะ ว่าใจนัดเลย หรือว่าพอ <laughs> เอาเลย
อยากว่าแล้วว่าอยากขึ้นขึ้นรถไฟบ้างนะไม่ได้ขึ้นนานแล้ว
อ้าวเราต้องถ่ายเช็คอินกับป้ายไหม
แจ้งมา
พี่แจง พี่แจงบอกว่าไม่ พี่แจง พี่แจงบอกเลยว่าไม่พี่ตีบอกมาไป คุณคุณต้องมีหลอกต้องหน้า เออ เอาไปเนี่ย กล้องเดียวเถอะ กล้องเดียวสวย แก่ สีแตกต่างมากเลยอ่ะ เออฉันอยากแก่แล้วเนี่ยฉันรักบ้างอ่ะ เปลี่ยนท่าไหมหรือพอแล้ว
มีความสุขนัดเลยมีความสุขสุดยอดเลยความสุขของเด็กอ่ะครับ
อ๋อไปไปมันต่อหัวตรงนู้น
ไม่ต้องแลกไปเราโรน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 นี่เปิดเตรียมนี่พ่ออยู่เตรียมนี่พ่อเดี๋ยวตัวอ้วนมันออกเลยเราไปใช้เดี๋ยวมันบังไม่ได้ นะนี่เตรียมนี่พ่อนะเนี่ยเราเดี๋ยวเราไปออก นะน้องนะ
อ๋อ
ครับ
จะจะเอาจะเอาหัวไฟนี้เสร็จก็ก็เอาหัวอื่นอีกไหม
หัวอื่นไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เขามีหัวนี้แล้ว เขาสลับเขาไปเขาปล่อยไปสลับตีอื่นแล้ว ทีนี้ก็มีหัวนี้ไปวิ่งซึ่งไปซึ่งสุราษฎร์หรือว่าจุมพลแล้วก็ก็เปลี่ยนหัว แล้วก็ก็ต่อหลากวิ่งต่อเหลา
อ๋อ
ครับ
แต่ทำไมมันมันมีหน้าต่างแบบแบบแบบเหมือนของหนู
มีถูกอันแล้วมันมีหน้าต่างกันเพื่อระบายลมแล้วลมเข้าลมออก ระบายลมเลยลูก ระบายลม รถไฟเยอะแยะรถไฟนี้แต่เดี๋ยวคนขึ้นเยอะแยะเลยน้องเห็นไหม ห้องนี้มาอยู่นี่ดิ ห้อง อย่าก้าวไปเราเดียวเลยตอนนี้ไม่นานแล้วเราเดียว ครับ
อุ้ยเราไม่ปีเรือกัน
นั่นเลย ที่เสื้ออยู่ไหนลูก
นั่น